สวัสดีครับ อาจารย์ เอ PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัว Domain Process นะครับใน part ที่ สี่ ซึ่งเป็น part สุดท้ายนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เข้ามาชมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ A ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จบกันอยู่ที่ task ที่ สิบสี่ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว task ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ตัวนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ Domain Process นะครับ ตัว Project Manager เองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เวลา manage โครงการเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้อง manage Project Issue นะครับ ซึ่งเป็น task ที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราพิจารณาแล้วโปรเจกต์เรามีความเสี่ยงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีการจัดการความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะกลายเป็น issue ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเราต้องตระหนักดีไว้เสมอว่าถ้ามันเกิดความเสี่ยงที่เราพิจารณา identify risk เกิดขึ้นมาแล้ว เราต้องพยายามที่จะทำกำจัดเรื่อง risk ก่อนก่อนที่จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ โดยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง attack issue คือเราเข้าไปเจอปัญหานะครับ เราก็ต้อง action อย่างที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะให้โปรเจกต์เนี่ยมีความ success มี success ในการบริหารจัดการโครงการนะครับ บางทีเนี่ยเราก็อาจจะ meeting กันนะครับ แล้วก็เลือก stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นๆนะฮะ เลือกคนที่ตรงประเด็นนะฮะ คนที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือคนที่มีปัญหาเนี่ยเพื่อที่จะทำมา meeting หรือทำเป็น group discussion นะฮะ discussion เป็นลักษณะของ collaborate นะฮะ ซึ่งจะช่วยให้เนี่ยการแก้ไขปัญหา ตัว issue นั้นได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ใน timely action timely manner นะครับ แล้วก็จะส่งผลให้โปรเจกต์ดีในอนาคตนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ตัว task ที่ สิบหก เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Project Manager ต้องแน่ใจได้ว่า knowledge เนี่ยถูก transfer นะครับ ensure ว่า knowledge transfer นะครับ เพื่อที่จะให้โปรเจกต์เนี่ยสามารถทำงานต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับ for project continuity นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราแชร์ knowledge เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าถือว่า knowledge ตัวนี้มันจะเป็น asset ในองค์กรของเรานะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ manage โครงการในอนาคตนะฮะสิ่งหนึ่งคือคุณจะต้อง discuss นะครับว่าภายในทีมเนี่ยใครมีหน้าที่รับผิดชอบในการแน่ใจว่าไอ้ตัว knowledge knowledge ที่ได้เนี่ยต้องการ transfer นะฮะเราจะได้ไม่สูญเสียองค์ความรู้ไป นะครับเราต้อง outline นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะบรรยากาศในการทำงานเนี่ยออกมาว่าเราคาดหวังมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็confirm ว่าไอตัว approach สำหรับการที่จะใช้ในการ transfer knowledge เนี่ยต้องเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ย พี เอ็ม ก็ต้องระบุ framework วิธีการ knowledge management นะเราต้องใช้เรื่อง information management เพราะว่าส่วนใหญ่ knowledge เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของรูปภาพ เป็นบทความ หรือไม่ก็เป็นการ record ออกมาจากการสนทนาการเล่าเรื่องหรือมีการแชร์ discussion อะไรต่างๆ นานานะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้นะฮะที่เป็น task ที่สำคัญสำหรับ Project Manager ต้องเข้าใจนะครับ เรามาต่อกันที่ task ที่ สิบเจ็ด ดีกว่านะครับ เป็น task สุดท้ายนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ มันก็คือการ plan and manage project phase closure or transition นะครับ ก็เป็นลักษณะของการวางแผนในการ manage project ว่าเราจะปิดยังไง เราจะต้องมีการ transition ข้อมูลยังไง มีการทำ report ยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว task ที่ สิบเจ็ดสำหรับ process นี้นะครับ เพราะว่าเรา manage มาตั้งแต่แรกแล้ว plan เรื่องทุกอย่าง plan schedule plan cost budget plan resource plan procurement นะฮะ จนถึงขั้น execute งานจนต้องมาจบที่ closure นะครับ เราต้องพิจารณาว่า เฮ้ย แล้ว success criteria นะของโครงการอ่ะมันคืออะไรนะครับ เราต้องปิดว่าปิดแต่ละเฟสไหม หรือปิดทั้งหมดเป็นโปรเจกต์นะฮะ เราก็ต้องดูว่าเป็นยังไงนะฮะ เราก็ต้องมีการ validate ตรวจสอบความพร้อม ว่าเราจะสามารถ transition ไอตัวที่เรา deliver ให้ลูกค้านะครับ ให้ส่งต่อให้ operation team เป็นยังไง หรือว่าเราจบที่เฟสนี้แล้ว next phase เนี่ยจะติดต่ออะไรกันไปบ้างนะฮะเราก็ต้องพิจารณานะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องสรุปว่ามี activity อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องปิดโครงการในแต่ละเฟสไม่ว่าจะเป็น final lesson learn นะครับ การ look back ไปดูซิว่าเราได้อะไรจากมันมาบ้างในการ execute งาน อย่างเช่น retrospective นะฮะใน Agile นะ procurement ได้ไหม financial เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ resource ที่ได้เป็นยังไงนะฮะ ดังนี้มันก็คือเป็น key success สำคัญนะฮะสำหรับ Project Manager ต้องเข้าใจ task สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับ Domain Process นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องตัวโดเมนอันสุดท้ายเรียกว่า Business Environment นะฮะ พี เอ็ม ต้องเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ A P M I Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ